แสงเช้าสีทองส่องผ่านตึกแถวเก่าในย่านเจริญกรุงเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปมาและเสียงเรียกลูกค้าของแม่ค้าตามแผงอาหารริมทางประสานเป็นเสียงที่คุ้นเคยของกรุงเทพยามเช้าลมอ่อนๆพัดกลิ่นหอมของข้าวเหนียวหมูปิ้งจากมุมหนึ่งและกลิ่นน้ำซุปหอมกรุ่นจากหม้อใหญ่ของร้านก๋วยเตี๋ยวอีกมุมหนึ่งทุกคนกำลังตื่นขึ้นมาพร้อมกับเมืองเมืองที่อาหารคือหัวใจของการเริ่มต้นวัน น้องๆเอาข้าวเหนียวเพิ่มไหมจ๊ะ เสียงแม่ค้าคนหนึ่งถามด้วยรอยยิ้มเธอชื่อป้าสายใจคนย่านนี้รู้จักเธอดีเพราะหมูปิ้งสูตรโบราณที่เธอทำเองตั้งแต่หมักจนย่างบนเตาถ่านวันหนึ่งเธอขายได้เป็นร้อยไม้แต่วันนี้ป้าสายใจบอกว่ามีเมนูใหม่ที่เธอเพิ่งทำตามกระแสโซเชียลข้าวเหนียวหมูปิ้งซอส spicy เธอเล่าว่าเด็กๆในมหาวิทยาลัยถ่ายคลิปลง TikTok จนคนแห่กันมาซื้อ ฉันยืนต่อคิวสังเกตผู้คนทั้งวัยทำงานที่รีบซื้อกลับไปกินที่ออฟฟิศเด็กนักเรียนที่ถือเงินเหรียญในมืออย่างทะนุถนอมไปจนถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยืนงงๆพยายามสั่งด้วยภาษาไทยปนอังกฤษ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง spicy please เสียงสำเนียงต่างชาติทำให้ป้าสายใจหัวเราะอย่างเอ็นดู กลิ่นหมูปิ้งใหม่ที่ใส่ซอส spicy นั้นแตกต่างจากกลิ่นดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัดมีความหอมของพริกป่นและสมุนไพรไทยผสมกันป้าสายใจเล่าว่าเธอปรับสูตรตามความนิยมของคนรุ่นใหม่ที่ชอบรสจัดจ้าน เมื่อก่อนเราก็ขายรสดั้งเดิมแต่สมัยนี้เด็กๆเขาชอบรสเผ็ดนิดๆมีความฟิวชั่นหน่อย เธอกล่าวพลางยิ้ม ฉันกัดหมูปิ้งคำแรกรสหวานเค็มกำลังดีแต่พอเข้าถึงชั้นซอส spicy ก็สัมผัสได้ถึงความเผ็ดซ่าแบบไทยๆ ตัดกับความนุ่มของหมูและความเหนียวของข้าวเหนียวอย่างลงตัวเสียงผู้คนรอบๆทำให้บรรยากาศมีชีวิตชีวาเหมือนทุกคนกำลังมีส่วนร่วมในเรื่องราวเดียวกันนั่นคือเรื่องราวของอาหารที่กำลังเป็นกระแสในสังคมไทย ฉันเดินต่อไปตามซอยเล็กๆ เจอร้านน้ำเต้าหู้เจ้าเก่าที่ปรับเมนูใหม่เป็นน้ำเต้าหู้ไข่มุก brown sugar เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคนชื่อพี่สุชาติเขาเล่าว่าเมื่อก่อนขายแต่น้ำเต้าหู้แบบธรรมดาแต่พอเห็นคนรุ่นใหม่ชอบเครื่องดื่มไข่มุกก็เลยทดลองเอามาผสมกับน้ำเต้าหู้จนกลายเป็นเมนูที่คนแห่กันมาถ่ายรูปลงโซเชียลผมไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ พี่สุชาติพูดพร้อมหัวเราะแต่เด็กๆชอบบอกว่ามันเป็นน้ำเต้าหู้สไตล์เกาหลีผสมไทย ฉันสั่งแก้วหนึ่งลองดูรสชาติน้ำเต้าหู้หอมหวานละมุนแต่มีความหนึบของไข่มุกสีดำอยู่ด้านล่างเวลาดูดขึ้นมาพร้อมกันมันให้สัมผัสที่แปลกใหม่เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมอาหารที่ลงตัวรสชาติที่คุ้นเคยแต่แปลกใหม่ในเวลาเดียวกันเสียงหัวเราะของวัยรุ่นที่ยืนต่อคิวข้างหลังทำให้ฉันยิ่งรู้สึกถึงพลังงานของยุคสมัยใหม่ที่ไหลเวียนในตลาดเก่าแห่งนี้ ถัดไปอีกไม่กี่ก้าวฉันเห็นรถเข็นเล็กๆติดป้าย โรตีกรอบครีมชีสไข่เค็มลาวา ชื่อฟังแล้วแปลกแต่ดึงดูดทันทีแม่ค้าหน้าตายิ้มแย้มเธอเล่าว่าโรตีของเธอเคยเป็นโรตีกรอบธรรมดาแต่ลูกค้าเริ่มถามหาโรตีครีมชีสโรตีไข่เค็ม เธอเลยลองจับสองอย่างมารวมกันปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าภาพที่เธอราดครีมชีสลงบนแผ่นโรตีร้อนๆแล้วราดซอสไข่เค็มสีทองดูน่ากินจนฉันต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้ทันที ฉันนึกถึงคำพูดของเพื่อนคนหนึ่งที่เคยบอกว่าอาหารไทยคือศิลปะที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจแล้วเพราะทุกอย่างที่ฉันเห็นไม่ใช่แค่เมนูใหม่ๆ แต่คือการเล่าเรื่องของคนไทยที่พยายามอยู่รอด และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในโลกที่เปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน ระหว่างที่เดินฉันได้ยินเสียงหญิงสาวสองคนคุยกัน เธอเธอเราต้องถ่ายลงไอจีให้ได้เลยนะ อีกคนตอบใช่ใช่มันกำลังเป็นเทรนด์เลยนะอาหารไทยสไตล์ใหม่ เสียงหัวเราะของพวกเธอทำให้บรรยากาศดูสนุกสนานเหมือนทุกคนที่นี่กำลังร่วมกันสร้างวัฒนธรรมอาหารไทยยุคใหม่ไปพร้อมๆกัน ฉันหยุดที่ร้านเล็กๆ อีกร้านหนึ่งขายยำผลไม้สไตล์ฟิวชั่นมีทั้งมะม่วงกีวีสตรอเบอรี่คลุกเคล้ากับน้ำยำรสแซ่บใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์โรยหน้ารสชาติทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดพร้อมกันในคำเดียวแม่ค้าคนนี้บอกว่าเธอเรียนรู้สูตรจาก YouTube แล้วปรับให้เข้ากับตลาดแถวนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนค่ะเธอยิ้มคนไทยสมัยนี้อยากลองของใหม่ เมื่อเดินครบทั้งตลาดฉันมองย้อนกลับไปเห็นผู้คนมากมายที่แวะเวียนซื้ออาหารที่กำลังเป็นกระแสทุกคนกำลังมีส่วนร่วมในสิ่งเดียวกันนั่นคือการค้นหาความแปลกใหม่ความอร่อยและประสบการณ์ที่สามารถแชร์ต่อได้ในโลกออนไลน์ ฉันนั่งลงบนม้านั่งไม้เล็กๆที่หัวมุมซอยเปิดกล้องมือถือขึ้นมาดูภาพที่ถ่ายได้วันนี้ฉันได้ภาพหมูปิ้งซอส spicy น้ำเต้าหู้ไข่มุก brown sugar โรตีครีมชีสไข่เค็มลาวาและยำผลไม้ฟิวชั่นภาพเหล่านี้ไม่ใช่แค่ภาพอาหารแต่เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมอาหารไทยเป็นภาพสะท้อนของผู้คนที่ไม่หยุดนิ่ง ฉันยิ้มให้กับตัวเองความคิดหนึ่งแวบเข้ามานี่แหละคือเสน่ห์ของอาหารไทยมันไม่มีวันหยุดพัฒนาฉันสูดลมหายใจลึกกลิ่นอาหารยังคงลอยมาตามลมความคึกคักของตลาดยังคงดังอยู่ในหูและฉันรู้สึกได้ว่าฉันกำลังเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่อาหารไทยกำลังสร้างเรื่องราวใหม่ๆให้โลกได้รู้จัก บ่ายแก่ๆในกรุงเทพแสงแดดส่องลอดผ่านฟ้าโปร่งแต่ยังร้อนอบอ้าวรถรามากมายจอดแน่นริมถนนผู้คนเดินกันขวักไขว่ฉันเดินต่อจากตลาดเช้าเข้าสู่ย่านคาเฟ่และร้านอาหารเล็กๆที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูใหม่ๆที่กำลังเป็นเทรนด์ในโลกโซเชียลบรรยากาศที่นี่แตกต่างจากตลาดเช้าอย่างสิ้นเชิงเสียงเพลงเบาๆลอยออกมาจากคาเฟ่ร้านตกแต่งด้วยโทนไม้และกระจกใสเหมือนบ้านในฝันของคนเมือง ฉันแวะคาเฟ่เล็กๆชื่อบ้านหวานเย็นที่กำลังดังใน TikTok เพราะเมนูข้าวเหนียวมะม่วงม่วงลาดสีวชาเจ้าของร้านชื่อพี่อ้อยเธอเล่าว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของหวานไทยที่ทุกคนรู้จักดีแต่เธออยากให้มันมีจุดขายใหม่ๆจึงนำชีสมาราดบนมะม่วงสุกแล้วทำซอสลาวาหวานราดลงไปอีกทีเด็กๆสมัยนี้ชอบอะไรที่ถ่ายรูปสวยๆค่ะเธอพูดพร้อมยิ้มแล้วก็ต้องอร่อยด้วยฉันลองสั่งมาชุดหนึ่งข้าวเหนียวมูนสีขาวเรียงตัวสวยอยู่บนจานมะม่วงสุกหั่นเป็นชิ้นเนียนนุ่มราดชีสลาวาสีเหลืองทองไหลเยิ้มลงมาเหมือนน้ำผึ้งพอชิมคำแรกก็สัมผัสได้ถึงรสชาติที่แปลกใหม่หวานของมะม่วงตัดกับเค็มนิดๆของชีสและความมันของกะทิในข้าวเหนียวเป็นรสชาติที่ไม่คิดว่าจะเข้ากันได้แต่กลับทำให้ฉันอยากกินต่อ ข้างๆมีวัยรุ่นคู่หนึ่งนั่งหัวเราะคุยกันเธอต้องโพสต์ลงเลยนะดูสิคนกดไลค์เยอะมากแน่ๆอีกคนตอบใช่ๆเราต้องใช้แฮชแท็กข้าวเหนียวมะม่วงชีสลาวาเสียงของพวกเขาทำให้ฉันนึกถึงสิ่งที่เห็นในตลาดเช้าทุกคนกำลังใช้โซเชียลเป็นสะพานเชื่อมอาหารกับผู้คนหลังจากนั้นฉันเดินต่อไปยังร้านอาหารริมถนนที่ขายต้มยำทะเลน้ำข้นเสิร์ฟในกะลามะพร้าวชื่อร้านต้มยำหัวใจเจ้าของร้านคือหนุ่มชื่อบอยเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้ขายต้มยำแบบปกติแต่คนไม่ค่อยสนใจพอเราเสิร์ฟในกะลามะพร้าวมันดูแปลกตาคนก็ถ่ายรูปแชร์กันเต็มไปหมดบอยหัวเราะอย่างภูมิใจ ฉันสั่งมาหนึ่งชุดกะลามะพร้าวขนาดใหญ่ถูกผ่าครึ่งแล้วต้มยำทะเลน้ำข้นถูกเทลงไปกลิ่นหอมของตะไคร้ใบมะกรูดและพริกสดผสมกันอย่างรุนแรงฉันตักซดน้ำต้มยำคำแรกรสชาติเผ็ดจี๊ดเข้ากับความหวานของเนื้อมะพร้าวด้านในกะลาเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมเสียงผู้คนรอบๆต่างพูดคุยหัวเราะกันบางคนถึงขั้นยกกะลามะพร้าวขึ้นมาถ่ายเซลฟี่ จากนั้นฉันเดินลึกเข้าไปในซอยพบกับร้านเล็กๆ อีกแห่งที่ขายเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำปลา ฟังดูแล้วเหมือนตะวันตกผสมตะวันออกเจ้าของร้านคือหญิงสาวชื่อก้อยเธอบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดของอเมริกา แต่เอาข้าวเหนียวมาแทนขนมปังใช้ไก่ทอดน้ำปลารสจัดจ้านแทนเนื้อฉันลองกัดคำแรกความเหนียวของข้าวกับความกรอบของไก่และกลิ่นน้ำปลาหอมๆทำให้มันเป็นอะไรที่แปลกแต่เข้ากันดีมาก ขณะนั้นฝนเริ่มตกปรอยๆ ลมเย็นพัดผ่านร้านอาหารริมทางฉันยืนอยู่ใต้กันสาดพลางมองดูผู้คนบางคนรีบหาที่หลบฝนบางคนหยุดซื้ออาหารต่อแม้ฝนจะตกเสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีเป็นจังหวะทำให้บรรยากาศมีมนต์เสน่ห์ขึ้นไปอีกฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในหนังที่เล่าเรื่องเมืองไทยยุคใหม่ ฉันนึกถึงคำพูดของพี่อ้อยในคาเฟ่ อาหารมันไม่เคยหยุดนิ่งหรอกมันโตไปพร้อมคน จริงที่สุดฉันกำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงหน้าทั้งคนขายคนซื้อและคนกินทุกคนต่างมีส่วนร่วมสร้างเทรนด์อาหารไทยในแบบของตัวเอง ฉันเดินต่อไปเจอร้านไอศกรีมทุเรียนหมอนทองชีสชื่อฟังแล้วสะดุดหูทันทีแม่ค้าคนนี้บอกว่าทำขึ้นมาเพราะอยากให้คนรุ่นใหม่ที่ไม่คุ้นเคยกับทุเรียนได้ลองในรูปแบบใหม่ๆ เธอเอาทุเรียนหมอนทองแท้มาผสมกับชีสครีมเข้มข้นทำเป็นไอศกรีมเนื้อละเอียด คนแชร์กันเยอะมากค่ะโดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียน เธอพูดพร้อมยิ้ม ฉันลองตักหนึ่งช้อนรสชาติหวานมันและมีความหอมของทุเรียนผสมกับชีสจนกลมกล่อมแบบไม่เหมือนใคร ฉันเห็นคนต่างชาติเข้ามาสั่งหลายคน First time durian ice cream แม่ค้าถามพร้อมหัวเราะคนต่างชาติยกนิ้วโป้งให้พร้อมหัวเราะเช่นกันบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกและความอยากรู้อยากลอง ฝนหยุดตกแล้วท้องฟ้าเริ่มเป็นสีทองของยามเย็นฉันมองไปรอบๆ เห็นคนยังคงเดินซื้ออาหารบางคนถ่ายคลิป TikTok บางคนถ่ายลง IG Story ฉันเองก็ถ่ายภาพอาหารที่ได้ลองวันนี้เก็บไว้หลายรูปความรู้สึกเหมือนฉันได้เดินผ่านบทเรียนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความดั้งเดิมแต่ยังเปิดรับสิ่งใหม่และทำให้มันเป็นของตัวเอง ก่อนกลับฉันแวะนั่งที่ม้านั่งเล็กๆ หน้าร้านน้ำชาเก่าแก่เจ้าของร้านเป็นลุงวัย 70 ปีเขายิ้มให้ฉันหนุ่มๆเดี๋ยวนี้ชอบกินของแปลกๆเนอะฉันหัวเราะตอบใช่ครับ แต่ก็ยังรักรสชาติแบบไทยอยู่ดี ลุงพยักหน้าอาหารไทยมันมีหัวใจอยู่ตรงนั้นแหละเปลี่ยนแค่รูปร่างแต่รสชาติยังเป็นไทย ฉันนั่งจิบชาเย็นฟังเสียงเมืองที่กำลังเปลี่ยนเสียงเพลงจากคาเฟ่ข้างๆเสียงหัวเราะของวัยรุ่นเสียงรถที่วิ่งผ่านและกลิ่นหอมของอาหารที่ยังคงโชยมาฉันรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังบันทึกช่วงเวลาสำคัญของอาหารไทยยุคนี้เอาไว้ ฉันหยิบสมุดโน้ตเล็กๆ ขึ้นมาจดบันทึกวันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าอาหารไทยไม่ได้แค่เล่าเรื่องความอร่อย แต่มันเล่าเรื่องชีวิตผู้คนความพยายามและความฝัน ฉันปิดสมุดลงพร้อมรอยยิ้มและตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะออกไปสำรวจต่อในย่านอื่นๆ เพื่อดูว่าอาหารไทยจะพาฉันไปพบกับเรื่องราวแบบไหนอีก ยามค่ำคืนในกรุงเทพเริ่มต้นด้วยเสียงรถที่ยังคงแน่นขนัดตามถนนใหญ่แสงไฟนีออนสีสันสดใสสาดส่องป้ายร้านอาหารและตลาดกลางคืนกลิ่นหอมของเครื่องเทศไทยลอยมาตามลมเหมือนเรียกให้ผู้คนเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ที่รออยู่ฉันยืนอยู่หน้าทางเข้าตลาดกลางคืนชื่อดังตลาดรัตติกาลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์ของคนรักอาหารและเทรนด์ใหม่ๆทันทีที่ก้าวเข้าไปในตลาดฉันเห็นแถวร้านค้าทอดตัวไปไกลสุดสายตาเสียงดนตรีจากเวทีเล็กๆด้านข้างผสมกับเสียงหัวเราะและเสียงเรียกเชิญของแม่ค้าบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังงานผู้คนเดินไปมาถือโทรศัพท์มือถือบางคนไลฟ์สดบางคนถ่ายคลิปลง TikTok บางคนถ่ายรูปอาหารบนโต๊ะเพื่อโพสต์ลง IG เหมือนทุกคนกำลังบันทึกช่วงเวลาพิเศษของตนเองฉันเดินตรงไปยังร้านหนึ่งที่กำลังมีคนมุงเยอะโรตีสายไหมมินิไส้ครีมชาไทยชื่อก็น่าสนใจแล้วแม่ค้ากำลังทำโรตีแผ่นเล็กๆสีพาสเทลสวยงามจากนั้นตักครีมชาไทยสีส้มอ่อนๆใส่ลงไปก่อนจะม้วนเป็นชิ้นพอดีคำหนูลองดูเลยค่ะอร่อยมากเสียงลูกค้าสาวบอกฉันลองซื้อหนึ่งชุดพอได้กัดคำแรกกลิ่นชาไทยหอมหวานตัดกับความนุ่มของโรตีมันทั้งน่ารักทั้งอร่อยแถมถ่ายรูปออกมาสวยจนอยากโพสต์ลงทันทีถัดมาไม่ไกลคือร้านลูกชิ้นปลาระเบิดชีสย่างเตาถ่านกลิ่นหอมๆของลูกชิ้นปลาผสมกับกลิ่นชีสยืดลอยมาตามลมแม่ค้าหนุ่มย่างลูกชิ้นจนเหลืองกรอบแล้วบีบชีสเข้าไปข้างในเราขายวันละ1,000ไม้เลยครับพี่เขาพูดพร้อมรอยยิ้มฉันกัดหนึ่งคำชีสซ่อนๆไหลออกมาผสมกับเนื้อปลาหอมๆเป็นรสชาติที่ทั้งคุ้นเคยและใหม่ในเวลาเดียวกันฉันเดินต่อไปจนเจอร้านน้ำมะพร้าวคูลเลอร์ผสมผลไม้สดเสิร์ฟในลูกมะพร้าวอ่อนตกแต่งด้วยผลไม้ไทยเช่นเสาวรสมะม่วงและกีวีแม่ค้าบอกว่าได้ไอเดียจากค็อกเทลบาร์ในต่างประเทศแต่เอามาทำเป็นเครื่องดื่มสุขภาพฉันซดคำแรกก็สดชื่นทันทีรสหวานเปรี้ยวผสมกลิ่นมะพร้าวหอมๆตัดกับอากาศร้อนๆของกรุงเทพได้อย่างดีแสงไฟจากร้านค้าและเสียงเพลงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนตลาดมีชีวิตฉันเห็นกลุ่มวัยรุ่นถือกล้องถ่ายวีล็อกอาหารไทยแบบใหม่นี่เรากำลังจะลองเมนูใหม่สุดในตลาดนี้หนึ่งในนั้นพูดกับกล้องฉันยิ้มออกมาเพราะเห็นตัวเองเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ก็ทำแบบนั้นฉันแวะไปยังร้านข้าวเหนียวไก่ย่างซอสส้มยูซุชื่อเมนูดูเหมือนอาหารฟิวชั่นญี่ปุ่นแต่จริงๆคือการเอาซอสยูซุมาปรับเข้ากับไก่ย่างไทยๆรสเผ็ดหวานมันเราอยากให้ข้าวเหนียวไก่ย่างไปไกลกว่าที่คนเคยเห็นเจ้าของร้านสาวบอกรสนี้ช่วยให้คนต่างชาติที่ไม่คุ้นกับเผ็ดไทยกินง่ายขึ้นฉันลองหนึ่งคำความหอมของไก่ย่างผสมซอสยูซุเปรี้ยวหวานกลายเป็นรสชาติที่แปลกใหม่แต่น่าจดจำฝนโปรยบางเบาอีกครั้งทำให้พื้นตลาดสะท้อนแสงไฟนีออนเป็นสีรุ้งฉันหยุดถ่ายภาพไว้หลายรูปบรรยากาศชวนให้นึกถึงฉากในหนังบนฟ้าด้านไกลมีแสงฟ้าแลบเล็กน้อยแต่ผู้คนยังคงเดินเลือกซื้ออาหารไม่หยุดฉันเจอร้านบัวลอยมินิหลากสีใส่ไอศกรีมกะทิลูกบัวลอยเล็กเท่าปลายนิ้วทำจากมันม่วงฟักทองและใบเตยเสิร์ฟคู่กับไอศกรีมกะทิหอมหอมโรยถั่วทองด้านบนพอได้ตักคำแรกทั้งเย็นทั้งหวานมันเป็นของหวานไทยที่ดูน่ารักเหมือนของเล่นแต่รสชาติกลับจริงจังอย่างเหลือเชื่อเสียงพูดคุยรอบข้างเต็มไปด้วยความตื่นเต้นอันนี้ใช่ที่ลง TikTok เมื่อวานไหม ใช่ใช่นี่แหละต้องมาลองเอง บทสนทนาสั้นๆ เหล่านี้ทำให้ฉันเห็นว่าตลาดกลางคืนไม่ได้เป็นแค่ที่ซื้อขายอาหาร แต่เป็นพื้นที่ของวัฒนธรรมร่วมสมัยที่คนได้ทดลองได้แชร์และได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งใหม่ๆ ฉันเดินผ่านร้านขายสตรีทฟู้ดอีกหลายร้าน เช่นหมูปิ้งราดชีสไก่ทอดซอสเผ็ดเกาหลีผสมสมุนไพรไทย และแม้กระทั่งน้ำพริกอะโวคาโดที่กำลังเป็นกระแสในกลุ่มคนรักสุขภาพแต่ละร้านเต็มไปด้วยลูกค้าหลากวัยทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อเดินมาถึงโซนสุดท้ายของตลาดฉันพบร้านคาเฟ่ริมทางที่ตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับและเก้าอี้ไม้เล็กๆ เจ้าของร้านกำลังทำชานมไทยคาราเมลให้ลูกค้ากลิ่นชานมหอมผสมคาราเมลลอยมาตามลมฉันนั่งลงที่โต๊ะเล็กๆ จิบชานมพร้อมมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในบทกวีที่มีชีวิต หญิงสาวคนหนึ่งนั่งโต๊ะข้างๆกำลังพูดกับเพื่อนว่าอาหารไทยกำลังเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะ เพื่อนตอบใช่แต่ก็ยังเป็นไทยอยู่ดีคำพูดนั้นทำให้ฉันคิดถึงลุงเจ้าของร้านน้ำชาในตอนบ่ายราวกับคำพูดเขายังสะท้อนอยู่ในหัว ฉันหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาอีกครั้งจดว่าตลาดกลางคืนคือเวทีใหญ่ของการทดลองรสชาติใหม่ๆ และเป็นที่ที่อาหารไทยได้พบกับโลกออนไลน์ ฉันปิดสมุดลงแล้วมองไปยังเวทีดนตรีสดที่นักร้องกำลังร้องเพลงไทยสากลผสมทำนองแจ๊สกับดนตรีพื้นบ้านผู้คนโยกตัวตามจังหวะเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือก้องไปทั่วตลาด เมื่อค่ำคืนล่วงเลยฉันรู้สึกเหมือนได้เดินทางผ่านหลายยุคหลายสมัยในเวลาเดียวกันตั้งแต่รสชาติแบบดั้งเดิมจนถึงเมนูสุดล้ำทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย และการเปิดรับวัฒนธรรมโลกฉันยิ้มออกมาเพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันรักอาหารไทยไม่เสื่อมคลาย ฉันลุกขึ้นเตรียมออกจากตลาดกลางคืนแต่ก่อนกลับฉันหันไปมองอีกครั้งเห็นแสงไฟนีออนสะท้อนบนแอ่งน้ำฝนผู้คนยังคงคึกคักเหมือนตลาดเพิ่งเริ่มทั้งที่เวลาใกล้เที่ยงคืนแล้วฉันคิดในใจว่านี่แหละคือเรื่องราวของอาหารไทยที่กำลังเป็นกระแสมันไม่เคยหลับไหล หลังจากเดินตลาดกลางคืนจนเกือบเที่ยงคืนฉันตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปยังอีกฝั่งของกรุงเทพที่มีซอยลับ ซึ่งเพื่อนนักเขียนอาหารบอกว่ามีร้านเปิดดึกๆขายเมนูหายากและเป็นที่ลับเฉพาะของคนในวงการอาหารเท่านั้นแสงไฟตามถนนเริ่มบางตาเหลือเพียงไฟส้มๆของเสาไฟฟ้าและแสงไฟร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเสียงรถน้อยลงแต่เสียงจักจั่นและลมกลางคืนดังขึ้นแทน ฉันลงจากรถตรงปากซอยเล็กๆ ที่ไม่มีป้ายบอกชื่อข้างทางมีต้นโพใหญ่ยืนอยู่เงียบๆ และมีแมวตัวหนึ่งนั่งเฝ้าเหมือนยามฉันเดินตามแสงไฟดวงเล็กๆ ที่แขวนอยู่เหนือหัวไปจนสุดซอยก็พบกับร้านเล็กๆ มีไฟนีออนสีขาวส่องคำว่าครัวลับยามดึก บรรยากาศเหมือนหนังฟิล์มนัวผสมความเป็นไทย ฉันผลักประตูไม้เข้าไปเสียงกระดิ่งเล็กๆ ดังกรุ้งกริ้งภายในร้านตกแต่งด้วยโต๊ะไม้เก่าเก้าอี้สีหม่นและกลิ่นหอมของน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวอยู่หลังร้านผนังร้านติดภาพขาวดำของตลาดไทยในยุค 80 และโปสเตอร์เก่าๆของภาพยนตร์ไทยฉันเดินไปนั่งที่มุมหนึ่งมองไปรอบๆลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงานนักศึกษากลับดึกและคนทำงานกลางคืนที่มานั่งพัก เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคนหน้าตาใจดีมีผ้าขาวม้าคล้องคอเขามายืนรับออเดอร์เอง วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับบะหมี่หมูหมุนสมุนไพรไทยสูตรโบราณกับน้ำจิ้มพริกเกลือ น้ำเสียงเขานุ่มนวลฉันพยักหน้าและสั่งทันทีไม่นานชามบะหมี่ก็มาเสิร์ฟกลิ่นสมุนไพรอย่างอบเชยโป๊ยกั๊กและตะไคร้หอมลอยขึ้นมาตีจมูกเนื้อหมูตุ๋นนุ่มละลายในปากเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มกับน้ำซุปหอมกลมกล่อมราวกับได้กลับไปกินข้าวบ้านตอนเด็กๆ ระหว่างกินฉันได้ยินเสียงผู้หญิงวัยรุ่นโต๊ะข้างๆพูดกับเพื่อนนี่แหละร้านที่บล็อกเกอร์แนะนำบอกว่าเป็น hidden gem เพื่อนตอบจริงเรามาตามรีวิว TikTok นี่แหละฉันยิ้มบางๆเพราะนี่คือภาพสะท้อนของยุคปัจจุบันที่โซเชียลกลายเป็นสะพานเชื่อมคนกับอาหาร ฉันถามเจ้าของร้านว่าทำไมเปิดดึกคนทำงานดึกๆเขาก็หิวเหมือนกันเขายิ้มอาหารไทยไม่ควรมีแค่กลางวันหรือเย็นนะมันควรอยู่กับเราทุกช่วงเวลาคำพูดเขาติดอยู่ในใจฉันเหมือนประโยคในนิยาย หลังจากอิ่มบะหมี่ฉันเห็นมุมเล็กๆของร้านมีตู้ขนมโบราณเจ้าของร้านแนะนำลองสังขยาฟักทองกับไอศกรีมมะพร้าวดูไหมครับฉันตอบตกลงทันทีขนมไทยสองอย่างที่อยู่คนละยุคกลับกลายเป็นของหวานที่ลงตัวอย่างเหลือเชื่อความนุ่มของฟักทองสังขยาตัดกับความเย็นหอมของไอศกรีมมะพร้าวเป็นรสชาติที่ทำให้ฉันนึกถึงวัยเด็กขณะเดียวกันเสียงเพลงเบาๆจากวิทยุเก่าก็เล่นเพลงลูกทุ่งยุค 90 ทำให้บรรยากาศในร้านอบอุ่นราวกับอยู่บ้านฉันนั่งซึมซับบรรยากาศอย่างเงียบๆเห็นคนงานก่อสร้างนั่งหัวเราะกับเพื่อนเห็นนักศึกษานั่งก้มหน้าพิมพ์งานบนโน้ตบุ๊กเห็นแม่ค้าขายส้มตำแวะมาซื้อข้าวต้มก่อนกลับบ้านทุกคนดูเหนื่อยแต่ก็ยังยิ้มให้กันฉันคุยกับลูกค้าชายวัย 30 ที่นั่งตรงเคาน์เตอร์เขาบอกว่าเขามาที่นี่ทุกคืนหลังเลิกงานผมชอบเพราะมันไม่เหมือนที่อื่นเขาว่าร้านนี้ไม่ใช่แค่ขายอาหารแต่มันมีชีวิตคำพูดนั้นทำให้ฉันเงียบไปชั่วขณะฉันมองไปรอบๆร้านเห็นว่าแต่ละคนที่นี่เหมือนมีเรื่องราวของตัวเองที่ผูกพันกับอาหารประมาณ 2:00 ฉันลุกออกจากร้านและเดินต่อไปตามซอยอีกด้านหนึ่งมีตลาดเล็กๆเปิดเฉพาะกลางคืนขายอาหารให้คนทำงานสายดึกฉันเดินผ่านร้านข้าวต้มร้านขนมปังปิ้งร้านน้ำเต้าหู้และร้านขายกล้วยทอดทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันแวะร้านน้ำเต้าหู้สไตล์ใหม่ที่ใส่ท็อปปิ้งต่างๆ เช่นถั่วแดงถั่วเขียวช็อกโกแลตคอนเฟลกและผลไม้แห้งนี่คือเมนูที่เราอยากให้คนรุ่นใหม่ลองแม่ค้าบอกน้ำเต้าหู้ไม่ได้เป็นแค่ของคนแก่ฉันลองสั่งหนึ่งแก้วรสชาตินุ่มละมุนและหอมถั่วเหลืองตัดกับท็อปปิ้งกรุบกรอบเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าอาหารไทยกำลังพัฒนาไม่หยุดฝนตกอีกครั้งแต่คราวนี้แรงขึ้นจนฉันต้องวิ่งเข้าไปหลบในศาลาริมทางกลิ่นดินหลังฝนลอยมาแต่จมูกฉันมองดูผู้คนในตลาดรีบเก็บของบางร้านใช้ผ้าใบคลุมเตาบางร้านกลับบ้านบางร้านยังขายต่อใต้ร่มเล็กๆความมุ่งมั่นนี้ทำให้ฉันเห็นหัวใจของคนทำงานกลางคืนฉันเปิดสมุดโน้ตอีกครั้งเขียนว่าอาหารไทยยามดึกไม่ใช่แค่รสชาติแต่คือความอบอุ่นความเป็นเพื่อนและความหวังฉันรู้สึกว่าการได้ออกมาเห็นชีวิตตอนกลางคืนทำให้ฉันเข้าใจคำว่าวิถีชีวิตลึกกว่าแค่คำพูดก่อนกลับโรงแรมฉันเดินไปซื้อกล้วยปิ้งราดน้ำกะทิจากร้านเล็กๆริมทางกล้วยหอมสุกถูกย่างจนหอมแล้วราดด้วยน้ำกะทิหวานมัน พอได้กัดคำแรกก็เหมือนได้รับอ้อมกอดของความทรงจำวัยเด็กฉันยืนกินอยู่ใต้ฝนบางๆมองดูแสงไฟสะท้อนบนถนนเปียกรู้สึกถึงความสุขเรียบง่าย ในขณะที่ฉันกำลังจะเดินกลับเห็นชายสูงวัยคนหนึ่งยืนขายต้มเลือดหมูอยู่มุมหนึ่งเขาบอกว่าเปิดร้านนี้มา 30 ปีแล้ว สมัยก่อนคนไม่เยอะเท่านี้เขาพูด แต่ไม่ว่าเมื่อไหร่คนก็ยังต้องการอาหารยามดึก ฉันสั่งหนึ่งถุงกลับโรงแรมรู้สึกเหมือนได้ชิมประวัติศาสตร์ที่ยังคงหายใจ ตอนขึ้นแท็กซี่กลับฉันนั่งมองนอกหน้าต่างเม็ดฝนเกาะกระจกเป็นหยดหยดไฟถนนทอดยาวเหมือนไม่สิ้นสุดภาพร้านอาหารยามดึกยังวนอยู่ในหัวฉันคิดว่าทุกที่ที่ฉันไปในคืนนี้คือชิ้นส่วนของภาพใหญ่ภาพที่เรียกว่าอาหารไทยในยุคใหม่ ซึ่งกำลังขยายออกไปอย่างไม่มีขอบเขต เมื่อถึงโรงแรมฉันเปิดกระเป๋าเอาสมุดโน้ตออกมาอ่านบันทึกทั้งวันตั้งแต่ตลาดเช้าจนถึงตลาดกลางคืนและซอยลับยามดึกฉันพบว่าอาหารไทยไม่ใช่แค่สิ่งที่กินแต่คือภาษาที่ผู้คนใช้บอกเล่าเรื่องราวของตนเองทั้งความฝันความเหนื่อยความสุขและความผูกพันมันเป็นเหมือนเครือข่ายใหญ่ที่เชื่อมคนทุกชนชั้นทุกวัยและทุกวัฒนธรรม ฉันปิดสมุดโน้ตวางหัวลงบนหมอนพร้อมรอยยิ้มรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ให้มากกว่าข้อมูลสำหรับงานมันให้บทเรียนชีวิตที่หาไม่ได้จากหน้าจอคอมพิวเตอร์มันให้ภาพจริงของผู้คนที่อยู่เบื้องหลังรสชาติอาหารไทยที่เรากำลังเห็นในเทรนด์ออนไลน์